หนึ่งสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำสีอะไรนั้นเราจะยังไม่บอกนะครับผมเดี๋ยวมาดูหน้างานกันก่อน ดูสภาพพื้นผมนะครับ อันนี้จะเป็นผมงอกนะครับ แล้วก็ผมที่ทำสีมาเรียบร้อยนะครับ จะเป็น มีกี่สีว่า1 2 3 4 4สีนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาทำการปรับระดับสีผมกันก่อนนะครับ โดยการฟอก เดี๋ยวผมจะใช้ไฮอยู่ที่ 6% นะครับ ครับทุกคนก็มาดูกันนะครับ อันนี้เราลงผงฟอกแล้วนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ อันนี้ทิ้งไว้ 40 นาทีนะครับ ลงหมดเลยนะครับ เห็นไหมเหลืองอ่อนเลยนะครับ เนี่ยถ้าดูประเมินจากตรงเนี้ยอยู่ในระดับ 8 นะครับผมนะครับ ลงให้ทั่วไอ้ตรงที่มันเป็นสีเทาสีเขียวนะครับ หายหมดเลย เหลืองอ่อนหมดเลย ตรงโคนพวกนี้นะครับ เป็นเหลืองอ่อนหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปสระกันนะครับสระล้างให้สะอาดนะครับผม สระสักสองน้ำนะครับอย่างนี้ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับทุกคน โอเคแก่แล้วครับ <laughs>
<laughs> อ่ะเริ่ม
มา 5 4 3 2 1กดยัง
กดไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ต่อ เอาละครับทุกคนมาเลยครับ อันนี้เราก็ฟอกแล้วนะครับ ผมเหลืองเลยนะครับ ข้างบนนะครับ เหมือนกับคนแก่เลยนะครับ เป็นเพราะเอาแชมพูสีม่วงเข้าตะนะครับผม เพราะว่า ข้างบนนี่จะเป็นสีอ่อน เพราะว่าเขาทำเคมีมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าจะทำสีอะไรอ่ะ ก็ให้โชว์ประมาณนี้ไปก่อนก็แล้วกัน <laughs> ประมาณนี้ครับ
<laughs>
การฟอกหนึ่งรอบนะครับผม40 นาทีเป็นยังไงบ้างเอาหมุนหมุนก่อนหมุนก่อน อ่ะพอเดี๋ยวนายแบบเมาหัว
เมาหัว
เมาหัวหรือเวียนหัว <laughs> โอเคครับ ครับ ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าผมทำสีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันตอนนี้เลยนะครับ ว่าทำสีอะไร <laughs> เอาสีแบบนี้ สีแบบนี้ สีเขียว เขียวนีออน เขียวโจ๊กเกอร์นะครับ เขียวประมาณนี้ เขียวนีออนนะครับ นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันเลย <laughs> ทัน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  นะครับ เขียวเขียวนีออน เขียวอ่อนนะครับผม ลองดูผลงานกันก่อนนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าคิดเห็นเป็นยังไงนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานผมทั้ง Facebook YouTube นะครับ IG TikTok นะครับผม ช่วงนี้จะลง TikTok มากกว่านะครับ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม